โอเคครับผม วันนี้อยู่กับผมภูซิกทูนะครับผม วันนี้เราจะมาทำรายการวัยรุ่นชอบเยอร์นะครับผม <coughs> เดี๋ยวขอขับเรือเข้าหมายแป๊บหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมมาคนเดียว กับตากล้องหนึ่งคน คุณจอมคุณปอนติดฮีครับ <laughs>
อ้าว โอเคครับผมตอนนี้ก็ เตรียมของทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะ เหลือแค่เอาเบ็ดลงอย่างเดียว ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศคือดีอะ
ตอนนี้ก็เกือบจะเตรียม ของเสร็จแล้ว นะครับเหลือแต่เอาเบ็ด ลงอย่างเดียว เดี๋ยวไปดูกันข้างหน้าเลยครับผมอะไร
โอเคผมเดี๋ยวเราจะลงไปละเดี๋ยวเราต้องเอาอาหารลงไปด้วยนี่อาหารที่เราใช้วันนี้นะ นี่ อาหารจากคลิปที่แล้ว แล้วก็พี่ไกด์เอาให้อีก ดูนะฮะ ปลากินดีแน่นอนฮะโอ้ย เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลย ลมมาตลอด ก็เย็นเลยฮะ
ครับทุกคนวันนี้ คันเบ็ดตกปลาของผมก็จะใช้เป็นชิงหลิว45นะครับแล้วก็เล่นสปิว10 ฟุต ครับผมสองหลัง แล้วอาหารที่ผมจะใช้วันนี้ก็เป็น นี่ครับผม เหยื่อตกปลาเอพีซีครับผม นวลละมุนลิ้นกลิ่นละมุนใจ ไม่ว่าปลาไหนก็ต้องเหยื่อนี้ครับผม เอ็มเพียง42ครับผสมอาหารแล้วลุยกันเลยครับผมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว โอเคครับผมนี่ครับโอ้โหตัวแรก ปลากำลังเข้าครับผมเมื่อกี้ตากล้องได้หนึ่งตัวละแล้วหลุด โอ้ยปลาเล็กปลาน้อยเก็บครับผม ฝากด้วยเด้อ นี่ครับผมสปิวซีฟุต <laughs> โอ้ ไม่สมกับคันเบ็ดจริงๆได้แปลมันเนี่ย อ้าว
เฮ้ยโฟกัสดีวะตัวที่สองแต่หลุดไปหนึ่งหมุนติ้วเดี๋ยวขอใส่กระชังก่อนนะฮะ3ตัววันนี้ กะว่าจะเอาขึ้นมาใส่อาหารใหม่ติดเฉยเลย อาหารหรือว่าอะไรเนี่ยกินดีไหม
อ้าวทุ่นผมล้มแปะแล้วทุกคนดูสิครับดูทุ่นมันยากมากเลย
เห็นแล้วครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่อาหารจะเอาขึ้นมาใส่เป็นแล้ว นี่เว้ย โอเคครับผมก็นี่เห็นไหม ปลาเข้าแบบแบบตรงหน้าเลยอะ
ปลาเข้าแบบข้างแน่เลยนะข้างแน่เลย ว่านี่227นะฮะหลิว27 ครับผมทุกคน เรียบร้อยสปิวซีฟู้ด
นี่โลนมปั๊ม
นี่ครับผม มีติดกระเป๋าไว้ไม่แพทครับผม
ขนาดแบบผมตกปลาไม่เป็นผมยังได้อะ
เนี่ย
อู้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 เจ๊โอ้ย
โอ้
ยสวัสดี
เกี่ยวใส่อีกแล้วไม่กินเต็มแปลกแม่แม่สงสัยเมาขี้แข้งมาเถือครับ อะไรวะเนี่ยแต่กล้องของผมเริ่มขี้เกียจตกแล้วฮะ แน่เขาแดงปะลึปะลึงเลย
เต็มปากเต็มคำ
โอ้เรียบร้อยครับผมเต็มปากมากพ่อให้ฮ่าฮ่าฮ่า แก้วอีกแล้วครับผม อ๋อเราจะไปชิงหลิวได้นะฮะแก้ว เต็มปากเต็มปาก โอ้ โกงใส่เหี่ยมเว้ยก็ไม่อย่างว่าเหี่ยงนักเล่นนักเว้ย แล้วผม โอ้โห กินแบบโจมผิวนะฮะ
เฮ้ย
เนาะ
เอาให้กิน
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
เออเนี่ยด้วย
อ๋อ นี่ครับผมแล้วหนึ่งตัว เต็มปากซะด้วย
ไม่ถ่ายอะไรเลยอ่ะ นั่งกินขนมดีๆกินเฉยเลยอะไรวะ
ปลาตะเพียนเล็กนะครับผมเราจะไม่เอาเราจะปล่อยนะครับผม
มันกองแตกแล้วนะ
ค่ะก็ใส่เถอะ ครับผม
มาใส่อาหารกินเนี่ยสื่อ
ลงมาเรื่อยๆเลยครับ
โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงเย็นแล้วฮะ ปลาก็ เริ่มไม่กินละ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบน ผมกลัวมันจะเป็นฝนเนี่ย ก็ภาวนาอย่าให้มันตกเลยนะ เดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูฮะ นี่ฮะ งอแล้วง่องเลยนี่เว้ย หมดสภาพ ดูครับ แล้วก็มีคนตกตรงนู้นเยอะเลยฮะ เราจะทำอาหารตอนไหนเราก็ไม่รู้ฮะ แต่น็อกไปแล้วฮะ ง่วงจัด ผมจะทำอาหารไงวะเนี่ย เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะฮะโอเคผมตอนนี้ก็ปลาก็เริ่มเข้าอีกครั้งแล้วเห็นไหม ปลานิล เข้าแล้ว นะครับ ตกอยู่คนเดียวแหมเอ้ย
โอ้
เบ็ดนี่งอแล้วงองฮะ
เรียบร้อยท่านผู้ชม
เชื่อของจริง
ปลาสายเข้าครับผม ยอดผมเพิ่งหลับได้สัก10 นาทีแล้วครับผม
เกิน
เกินอ่ะ
<laughs> ประมาณ
แถมซิปอ่ะ
เกินขนาดอะ
อ๋อ นี่ครับผม นวลละมุนลิ้นกินละมุนใจไม่ว่าปานไหนๆก็ต้องเหยื่อเอฟแห่งสีเท่านั้นครับผม
ไปเชี่ยไปแล้วนั่นน่ะมันก็ขายของเรียบร้อย
ครับผม <laughs> ไปลุยกันต่อ
โอเคผมตอนนี้ก็ปลาก็เริ่มเข้าแล้วโอ๊ยนี่ สายนี้หมดเลยนะตอนนี้
เย็นนะตอนนี้พระอาทิตย์อยู่ตรงโน้นนะครับผม นู่นฝนก็มาแล้วครับผม คืนนี้เราจะเป็นยังไงเอาใจช่วยด้วยนะครับผม
Oh, no, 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 no. <laughs>
ตะเพียนเข้าจริงด้วยครับผม ยอด โอ้ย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  เขียวนิดเดียว โอเคครับผมทุกคน ได้ละ มาเรียก
เสร็จเลยฟ้าแมพจัดงามโอ้ย
ตอนนี้ ตกเย็นแล้วนะเดี๋ยวเราจะออกไป อาบน้ำครับผม สบายมากครับผมโอ้ย เมื่อกี้ ปลากำลังกินดีนะครับผม แต่ เบ็ดผมมันหลุดนี่ไง
เฮียนกแม่ง
<laughs> จริง โอเคครับผม นี่ก็เป็นปลารวมของ วันนี้นะครับ นี่ โอ้ ใช่น้อยเลยนะ แต่ตัวมันน้อย พูดอะไรวะ ครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปทำอาหารกันนะครับเดี๋ยวผมขอ สำเร็จมันแป๊บนึง เดี๋ยวไปเจอกันที่ เนี่ยของกินนะครับไป โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ทำ ปลาเสร็จแล้วนะ เราจะทอดครับผมเราทอด ดูสิครับ คุณผู้ชม
โอ้ยเชี่ยเฮียเฮีย
นี่ของมัน โอ้ ขึ้นมาครับผม โอเคครับผมทุกคน ตอนนี้เราก็ทำอาหารเสร็จแล้วนะครับ มีแม่กับ ปลาทอดนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะลอง ดูว่ากรอบหรือเปล่า ว่าน่าจะโยมมาแหละ ว่ารอต้มมาแม่ ครับผม เดี๋ยวคืนนี้ ผมกิน ข้าวเสร็จผมก็จะนอนแล้วนะ พรุ่งนี้เช้าเราเจอครับผม
สวัสดีตอนเช้าครับผม เราก็จะตกปลาอีกนิดหน่อยนะ อาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับเพราะแบตจะหมดแล้ว แต่ถ้าแบตหมดเดี๋ยวเราไม่ได้กลับบ้านนะ เดี๋ยวก็รอดูอีกทีครับผม
ปลาตัวแรกครับผม นี่เลยปลาต้อนรับ ปลานิลน้อย ทุกคนดูสิครับนี่นะกระชัง เยโด ลอยฟูฟูเลย ครับผม ได้แล้วหนึ่งตัวเป็นปลานิลครับผม ตัวนี้ไปคล้องใส่ ครังครับ เช้านี้เราก็ใช้อาหารเป็นตัวเดิมนะฮะ นี่ครับผม MPC 12ครับผมนวลละมุนลิ้นกินละมุนใจ เมื่อไปไหนๆต้องเหยื่อ MPC 12ครับผม ไป ครับผม อีกแต้มแล้วครับ ตัวที่3ตามมาติดๆโอ้ ทำบุญร่วมชาติครับผม ไปครับผมอีกหนึ่งตัวครับผม ตอนนี้กำลังไซส์ ขนาดนี้อยู่นะอุ้ย เดี๋ยวอีกสายแม่น่าจะ เพิ่มไซส์ครับผมนี่ เต็มสี่ตามมาติดๆครับผม ปลานิลไซส์ทอดอร่อย ไร นี่แล้วผมแปะไซส์ครับผม เป็นปลานิล ครับผมทุกคน ตอนนี้ ก็ได้ถึงเวลา ยังไม่แรงนะยังไม่แรงหรอกยังไม่เย็นนะ ผมจะนั่งตรงนี้ต่อตากล้องผมมีธุระด่วนครับผม ยุติการถ่ายครับผมเดี๋ยว ไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ป้า